3 วิธีนะคะที่จะช่วยให้เรา สามารถมีกองทุนเกษียณเอาไว้ได้เลยทันทีนะคะเนี่ยตอนอายุ 60 เนี่ยเราจะใช้เดือนละ 30,000 บาท ใช้ไปอีก 20 ปีเลยค่ะ 15 ล้าน สมมติว่าน้องๆอายุ 25 ปี แล้วอยากจะเริ่มต้น เก็บรายได้ตั้งแต่บาทแรกนี้นะคะ เพื่อสร้างเป็นกองทุนเกษียณ ซึ่งเรารู้ว่ามันเป็น serious money มันสำคัญจริงๆนะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่า เราต้องใช้เงิน 15 ล้าน อันนี้พี่เพิ่งคำนวณเงินเฟ้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่า 15 ล้านเนี่ยเป็นเงินก้อนเกษียณที่เราจะต้องใช้จริงๆ ในวันที่เราอายุ 60 และเราก็ใช้เดือนละ 30,000 บาทไปอีก 20 ปีค่ะ แบบสบายๆ ตามไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีแรกเลยนะคะก็คือ เราก็ไปหาเงินค่ะ 15 ล้านเอามาฝากอุ่นๆไว้ในธนาคารเลย แต่วิธีการนี้นะคะ ถ้าใครทำได้ก็ทำเลยนะคะ ซึ่งเงินก้อนนี้มันอาจจะได้มาจาก เงินมรดกนะคะ บางคนเนี่ย มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่อาจจะมอบมรดกให้นะคะ หรือว่าอาจจะขายทรัพย์สิน ขายที่ดินนะคะ ขายตึกอะไรได้ที่มันมี 15 ล้านอะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาเงินก้อนนี้เอาไปฝากไว้ในธนาคาร นะคะ หรือเอาไปฝากไว้ในกองทุนรวมที่มันแบบเป็นแบบให้ผลตอบแทนแบบระยะยาวๆไปเลยนะคะ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีหรอกที่จะมาเป็นเงินก้อน เป็นมรดกอะไรแบบนั้นนะมันหาไม่ได้หายาก ก็อาจจะไปซื้อหวย แล้วเก็งนะคะ เก็งว่ามันจะต้องถูกเลขนั้นเลขนี้นะคะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะ แล้วก็ซื้อ3ใบนะคะ แล้วให้มันถูกนะ3ใบมาเลยนะคะ เห็นไหมว่าสถิติการถูกหวยเนี่ยมันแบบ มันน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการไหนให้มันถูกรางวัลที่1 6 ล้าน3ใบเอาได้18 ล้านอะเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไปเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้ามันมีวิธีที่2ก็คือ เราทยอยเก็บไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อีกตั้ง 25 ปี ทยอยเก็บไปปีละ 600,000 600,000 25 ปีค่ะ แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องการันตีกับตัวเราเองนะคะ ว่าเราจะไม่ป่วยด้วยโรคร้ายแรงซะก่อนที่มันจะต้องเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ เกิดอุบัติเหตุหรือว่าไม่พิการไปซะก่อนนะคะ เราทยอยเก็บไปเรื่อยๆ ไม่ป่วยนอนโรงพยาบาลยาวๆ เพราะนั้นต้องเก็บ อันนี้คือเก็บนะ ไม่ใช่หารายได้นะคะ เก็บเดือนละ 600,000 บาท เก็บไป 25 ปีค่ะ แต่ถ้าวิธีการนี้มันยัง ดู มันจะยุ่งยากลำบากมากมายนะคะ งั้นเราลองมาดูวิธีที่3ดีไหมคะ คือคุณจะต้องศึกษานะคะ เรียนรู้ว่า ผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรล่ะ ที่มันจะตอบโจทย์นี้กับเราได้ คือเราสามารถที่จะลงทุนนะคะ ใน เม็ดเงินที่ เราพอจะลงทุนได้นะคะ อาจจะเป็น ปีละ 20,000 30,000 ปีละ 50,000 หรืออะไรแบบนี้นะคะ ใช้โบนัสเอามาลงทุนนะคะ ในกองทุนรวม หรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เป็นประเภทประกันชีวิตนะคะ ซึ่งประกันชีวิตเนี่ยมันก็มีหลากหลายเลยนะคะ หลากหลายรูปแบบเลย กองทุนที่เป็นแบบบำนาญนะคะ ก็จะมีพวก annuity นะคะต่างๆเนี่ย มันก็มีหลากหลายให้เราเนี่ยได้ทยอยเก็บเงินนะคะ แล้วก็การันตีแน่นอนว่าในอีก 25 ปีข้างหน้าจะมีเงินออกมาให้เราใช้ นะคะ เดือนละ 30,000 30,000 ทุกเดือนไปจนถึงอายุ 80 ปี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ทางการเงิน หรือไม่ก็จะมีพวก Unit Link นะคะ เป็นประกันชีวิตควบกับการลงทุนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเงินต้นเราไม่หายนะคะ เรายังมั่นคงอยู่ แล้วก็ใช้เงินเนี่ยก้อนเล็กๆเองนะคะ เราก็ต้องดูว่ามันมีผลตอบแทนที่เหมาะสมในความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะ แล้วก็ใช้เงินก้อนที่มันเหมาะสมกับการลงทุนนั้นๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถที่จะทำได้เลย แล้วก็เป็นไปได้ แล้วก็เห็นอนาคตด้วยนะคะ เราจะมีชีวิตเกษียณแบบเกษมค่ะ ไม่ต้องพึ่งพาใคร อัตตหิอัตโนนาโถนะคะ ตนคือที่พึ่งแห่งตนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ